สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้อำอยู่ตี้นี่เลยเจ้า วัดสวนดอกของจังหวัดเจียงใหม่ บรรยากาศของวัดขอบอกว่าวันนี้อำมาเปิ้นมีถ่ายพรีเวดดิ้งหลายกู้เลย ต้องบรรยากาศดีแน่ๆ เลย จะอั้นเปิ้นคงบ่มาถ่ายพรีเวดดิ้งหรอก แม่นก่อเจ้า อ่ะ ก่อนตี้จะไปชมบรรยากาศของวัด อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า โอ้ย เป๋นจะใดเนาะกับอู้เวยนี่นา <laughs> ป่ะ พร้อมตี้จะไปชมบรรยากาศของวัดหรือยังเจ้า ป่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามมาเลยจ้า
เจ้า แล้วตี้นี่ก็คือวัดสวนดอกหรือวัดบุพารามนะเจ้า ตั้งอยู่บนถนนสุเทพ ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ห่างจากประตู๋สวนดอกไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะเจ้า อ่ะ ตี้นี่เกยเป๋นสวนดอกไม้ของเจ้านายฝั่งเหนือหรือในราชวงศ์เม็งรายนั่นเองนะเจ้า โดยบอกว่า ในสถานที่สำคัญตี้ท่องเที่ยวภายในวัดนะเจ้า จะมีพระเจดีย์ใหญ่ทรงลังกา เป๋นพระเจดีย์ใหญ่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีความสูง 24 วา สร้างขึ้นใน พ.ศ. 1914 นั่นเองนะเจ้า แล้วก็มีพระเจ้าเก้าตือเจ้า เป๋นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะเจ้า หล่อด้วยคำสำริด ศิลปะแบบเชียงแสนนะเจ้า ฝีมือช่างล้านนานะเจ้า สร้างเมื่อ พ.ศ. 2047 จ้า แล้วก็หลังจากนั้นก็มีพระเจ้าข่าคิงเจ้า เป๋นพระประธานในพระวิหารหลวงนะเจ้า ขอบอกว่าสร้างด้วยทองสำริดเมื่อปี พ.ศ. 1916 แล้วก็มีธรรมสารเทศนาแบบล้านนานะเจ้า แล้วก็มีกู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะเจ้า ที่เป๋นสถานที่บรรจุอัฐิครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนา โอ้ เป๋นสถานที่สำคัญเลยทีเดียวนะเจ้า วัดนี้ทั้งสำคัญทั้งสวยงาม อำก็เลยปามาปักหมุดไว้เลยจ้า ห้ามพลาดนะเจ้า สำหรับสายบุญ งั้นคลิปนี้อำจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังหื้อ